สวัสดีครับนี่เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่แหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของนราธิวาสนะครับหาดนาราทัศน์นะครับ นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ เข้ามาเที่ยวหาดนาราทัศน์เนี่ยครับก็ให้ระวังดูแลบุตรหลาน นิดนึงนะครับ เนื่องด้วยหาดนาราทัศน์มีกระแสน้ำที่ผิดธรรมชาติ หรือที่เราเรียกว่ากระแสน้ำริฟคเนนนะครับ กระแสน้ำดูดกระแสน้ำวน เพราะฉะนั้น เรามาชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติได้ถ่ายรูป นะครับ ถ่ายรูป ความสวยงาม แต่ฝากผู้ปกครอง กำชับบุตรหลานนะครับ อย่าปล่อยให้ลงไปเล่นน้ำนะครับ เนื่องด้วยความอันตราย ส่วนทางเทศบาลเนี่ยก็จะมีมาตรการนะครับ ช่วงเทศกาลเนี่ยซึ่งมีคนมา ใช้บริการหาดนาราทัศน์จำนวนเยอะช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นวันเด็กปีใหม่ลายอ อย่างใกล้มาถึงเนี่ยลายอนะครับ เราจะมีมาตรการนะครับ กั้นแนวเชือกนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเจ้าหน้าที่งานดับเพลิง กับเทศกิจมากั้นแนวเชือกนะครับ เพื่อเป็นเชิงสัญลักษณ์ให้รับรู้ว่าทะเลแถบนี้อันตราย เดี๋ยวเราก็จะมีป้ายบอกนะครับ ว่าห้ามลงเล่นน้ำอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูป้าย นะครับ ป้ายบอกห้ามลงเล่นน้ำนะครับ เราก็จะมีธงแดงนะครับธงแดงเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์สากลเลย เมืองท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ ผมใช้คำว่าทั่วโลกเลย จะใช้ธงแดง เป็นสัญลักษณ์ของบ่งบอกว่าทะเลแถบนี้อันตรายนะครับ ก็ฝากฝากประชาสัมพันธ์นะครับ โดยเฉพาะลายโยนี้ตรงกับช่วงวันหยุดของน้องๆ นักเรียนนักศึกษานะครับ ก็ฝากผู้ปกครองนิดนึง มาเที่ยวหาดอาทัศน์ชื่นชมบรรยากาศความสวยงามของทะเลได้ แต่ให้กำชับเรื่องการลงเล่นน้ำนะครับ ฝากด้วยนะครับ